ปักหมุด 9 ที่พักเกาะล้าน ข้ามทะเล นอนพักผ่อนบนเกาะล้านกันค่ะ มีทั้งหมด 7 หาด บอกเลยว่าสวยทุกหาดแน่นอน แถมขับมอไซค์ชมเกาะกันชิคๆอีกด้วย วันนี้วันเดอร์คัดที่พักดีบนเกาะมาให้แล้วนะคะสโรรัชพูลวิลล่ารีสอร์ท ที่พักหรูสุดชิลบนเกาะล้าน มาพร้อมกับวิลล่าหรูที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวสุดโรแมนติก ราคาเริ่มต้น 3,782 บาทต่อคืน มาโมริเฮาส์ ที่พักสไตล์ญี่ปุ่น สุดอบอุ่นบนเกาะล้าน บรรยากาศเงียบสงบ เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ราคาเริ่มต้น 1,657 บาทต่อคืน เดอะซีทูเกาะล้าน ที่พักใกล้แหล่งของกิน ตลาด และคาเฟ่ตั้งอยู่ท่าหน้าบ้าน พักที่นี่ไม่เหงาแน่นอนค่ะ ราคาเริ่มต้น 1,825 บาทต่อคืน ซันไชน์รีสอร์ทเกาะล้าน ที่พักติดทะเล บรรยากาศดี นอนชมทะเลชิคๆ เหมาะแก่การพักผ่อนสุดๆ ราคาเริ่มต้น 1,500 บาทต่อคืน แอทเกาะล้านรีสอร์ท ที่พักสไตล์ loft มีสระว่ายน้ำรวม ราคาเข้าถึงง่าย เป็นส่วนตัว พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ราคาเริ่มต้น 1,500 บาทต่อคืน ซันโตซารีสอร์ท ที่พักสไตล์บูติก นั่งชมติดทะเล พร้อมจิบเครื่องดื่มชิคๆ มีความสงบ เงียบ เหมาะแก่การพักผ่อนสุดๆ ราคาเริ่มต้น 1,703 บาทต่อคืน เกาะล้านริเวียร่า ที่พักสุดน่ารัก ใกล้หาดตายาย มาพร้อมกับสระว่ายน้ำรวม ชมวิวทะเล วิวภูเขาจากระเบียงได้เลย ราคาเริ่มต้น 1,745 บาทต่อคืน พิชชาเกาะล้าน ที่พักหรูหรา มาพร้อมอ่างน้ำ และสระว่ายน้ำส่วนตัว ที่สามารถชมวิวได้แบบพาโนรามา ราคาเริ่มต้น 3,286 บาทต่อคืน รายาไพรเวทพูลวิลล่า ที่พักสไตล์ modern luxury ที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัว พร้อมเสิร์ฟ breakfast อยู่ใกล้หาดตาแหวน มีความเป็น p r i v a t แบบขั้นสุด ราคาเริ่มต้น 7,538 บาทต่อคืน